Purity Seal ในจักรวาลของ Warhammer 40K นั้นเป็น Wax Seal หรือว่าครั่งเทียนสีแดงหรือดำนะครับ ประดับไปบนกระดาษหรือแผ่นหนังที่มักจะเขียนบทสวดพรหรือคำขวัญต่างๆเอาไว้ ซึ่งนักรบทหารผ่านศึกผู้ที่กรำศึกมาเยอะๆเนี่ยของ Imperium of Mankind เนี่ยจักรวรรดิของมนุษยชาติจะนำ Purity Seal เนี่ยไปประดับบนอาวุธชุดเกราะและยานพาหนะรถถังอะไรก็ตามต่างๆนะครับ เพื่อเสริมสร้างกำลังใจให้ฮึกเหิม แต่ว่ามีความเข้าใจผิดบางอย่างนะครับ อาจจะเป็นเพราะชื่อของมันนะครับ มันไม่ได้เป็นสัญลักษณ์นะครับ ว่าคนอาวุธหรือชุดเกราะหรือยานพาหนะนั้นนะ ปราศจากการครอบงำของ Chaos นะครับ ไม่โดนแปดเปื้อนด้วย Chaos อันนี้ไม่ใช่นะครับ เพราะว่าอย่าลืมว่า Purity Seal นั้นถูกประทับไปทั่ว Imperium เลย ทั้ง Marine อุปกรณ์ทหารทั่วไป อิมเกาอิมการ์ดธงตราแบนเนอร์อะไรเราก็เห็น Purity Seal แปะอยู่ทุกที่เลยใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้น ในเมื่อเรื่องราวของ Chaos นั้นเป็นความลับที่ทหารเฉพาะกลุ่มเท่านั้นที่จะล่วงรู้ มันจึงเป็นไปไม่ได้เลยที่ทุกยันต์ทุก Purity Seal มันจะเขียนว่าอ๋อข้าเจอ Chaos มาแล้ว แล้วข้าก็ปราศจากการแปดเปื้อนใดๆนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยมัน จะเขียนอะไรไว้ก็ได้นะครับ เพื่อเสริมสร้างกำลังใจให้ทหารขึ้นอยู่กับสถานการณ์ที่พวกเขากำลังจะไปเจอหรือไปเจอมาแล้วนะครับ ประวัติศาสตร์ของสิ่งที่เรียกว่า Purity Seal เนี่ยย้อนกลับไปไกลนับหมื่นปีเลย ตั้งแต่สมัย 30K เลยมันมีความหมายที่ลึกซึ้งกว่ายันต์ประดับตามตัวทั่วไปไม่ใช่แค่ของประดับนะครับ ในสมัย Great Crusade เนี่ย สหัสวรรษที่ 30 เนี่ย ตอนที่ Emperor กับเหล่า Primarch บิดาของ Space Marine ทุก Legions เนี่ยออกเดินทางไปทำสงครามทั่วกาแล็กซี่เพื่อรวบรวมมนุษย์สร้าง Imperium เนี่ยนะครับ ก่อน Marine จะออกศึกเนี่ย จะมีธรรมเนียมเรียกว่า Oath of Moment หรือว่าการสาบานตนต่อ Emperor ต่อ Primarch และต่อ Legion ของตน ว่าข้าขอสาบานเนี่ยวางมือไว้บนปืน แล้วก็ข้าขอสาบานว่าข้าจะทำภารกิจตึ๊ดๆเนี่ยให้ลุล่วงนะครับข้าจะพาทหารข้าจะถล่มมันอะไรก็ตามนะครับ โดยธรรมเนียมเนี่ยจะต้องมีพยานร่วมเหตุการณ์ด้วย 1 ตนเป็นอย่างต่ำก็คือผู้ที่ รับสาบานตนกับผู้ที่สาบานตนนะครับ ซึ่งคำสาบานที่ว่าเนี่ย มักจะถูกบันทึกลงไปบนกระดาษหรือว่าแผ่น parchment แผ่นหนังนะครับ แล้วก็ประทับไปบนตัวของ Marine ก่อนจะไปออกศึก นะครับ ซึ่ง เวลาเขาไปออกรบเนี่ยเพื่อ Emperor เพื่อ Primarch เพื่อ Legion ของเขาเนี่ยพวกเขาจะสู้ตายเลย เพราะว่าถ้ากลับมาแล้วทำไม่สำเร็จก็เหมือนกับเสียเกียรตินะครับ ให้ทุกอย่างเสียหมดเลยนะครับ ทีนี้หมื่นปีผ่านไป สิ่งต่างๆในโลก Warhammer 40K ก็เปลี่ยนแปลงโครงสร้างของอะไรต่างๆ ก็เปลี่ยนไป ปัจจุบันเนี่ยในยุค 40K เนี่ยการติดยันต์ Purity Seal เนี่ยมักจะกระทำโดย Chaplain นะครับซึ่งเป็น Space Marine ผู้นำทาง จิตวิญญาณความเชื่อทางศาสนาของ Chapter นะฮะหรือถ้าเป็นทหารมนุษย์ก็มักจะทำโดยเหล่าพระนะพวก ผู้นำทางศาสนาของแต่ละชุมชนต่างๆ ตรงนั้นนะครับ โดยจะทำพิธีสวดภาวนาต่อ Emperor และ Primarch และหรือ Primarch นะครับก่อนจะประทับตา Purity Seal นี้ลงไปบนตัวทหาร ก่อนจะไปออกทำภารกิจเสี่ยงตายนะครับมักไม่ได้ติดทั่วไปนะมักจะเป็นภารกิจที่แบบว่าไปแล้วคงไม่ได้กลับมานะครับเป็นภารกิจที่โหดสุดๆอะไรเงี้ยนะฮะซึ่ง ถ้าทหารคนนั้นน่ะไปออกศึกเนี้ยแล้วกลับมาได้เนี่ยเขาจึงจะมีสิทธิ์ที่จะประทับ Purity Seal นั้นคาไว้กับตัวนะครับ ถ้าเขาเลือกจะทำนะฮะซึ่งไอการกระทำอย่างเงี้ยมันเป็นการ ผลักดันจิตใจให้เหิมให้กล้าหาญออกไปเจอ มันก็โอ้โหกำลังจะต้องไปสู้Tyranid ต้องไปสู้Xenos ต้องไปสู้อะไรที่แบบอันตรายมากๆเนี่ยคงไม่ได้กลับมาแน่นอนเนี่ยนะครับก็ แต่ถ้าเขากลับมาได้เนี่ยไอตราที่ประดับอยู่ที่เขาเดินสวนสนามเจอใครก็ตามเนี่ยจะบ่งบอกถึงประสบการณ์ วีรกรรม ความภักดี ความตั้งใจว่าคนคนนี้โอ้โหมันผ่านอะไรมาบ้างอะไรนะครับ แล้วก็เรื่องราวบน scroll นั้นก็จะเขียนอธิบายไว้ว่าอ๋อคมดาบของ Xenos อะไรก็ตามจะไม่ทำอันตรายตัวเจ้าอะไรมันก็จะมีเรื่องราวของมันอยู่นะครับ ทีนี้ไอ้พวกว่าไม่แปดเปื้อนโดย Chaos เนี่ยถ้ามันจะติดบนตัว Grey Knights เนี่ยก็ไม่แปลกใจนะครับ เพราะว่า พวกเขาเนี่ยต่อสู้กับ Chaos โดยเฉพาะอยู่แล้ว แต่ว่าถ้าทหารทั่วไปคงไม่ได้เห็นนะครับ ทีนี้ หลายๆคนก็ถามว่าเฮ้ยพี่มันมีพลังจริงเหรอไอ้ wax seal ครั่งเทียนเนี่ยมันมีพลังจริง ๆ หรือเปล่านะครับ ต้องเรียนตรงๆว่ามันเป็นสิ่งที่เราพิสูจน์ไม่ได้นะครับ สัญลักษณ์เศษเสี้ยวชิ้นส่วน relic อันน้อยนิดเล็ก ๆ ที่ติดตามตัวของทหารเนี่ยบางครั้งบางครั้งมากๆแบบ rare สุดๆเลยเนี่ยมันจะจูนตัวนักรบเข้ากับพลังของ Emperor และก่อให้เกิดปาฏิหาริย์ได้นะครับ Inquisitor เนี่ยคนที่เป็นตุลาการคอยออกว่าราชการปราบปรามกบฏอะไรต่างๆเนี่ยเขาจะมีม้วน scroll ของเขาเลยที่ถ้าเขาเอาออกมาใช้เนี่ยอย่างถูกวิธีเนี่ยเขาจะสามารถเพิ่ม boost พลังจิตของตัวเองขึ้นมาได้นะครับเพราะฉะนั้น ไอ้สิ่งวัตถุมงคล วัตถุตราศักดิ์สิทธิ์พวกนี้อย่าง Sister Battle อย่างเงี้ยใช่ไหมเขาจะกุมของเขาไว้เลย แล้วมันจะจูนรวมจิตใจของเขาให้เกิดปาฏิหาริย์ได้นะครับ ซึ่งเกิดขึ้นนับครั้งไม่ถ้วนเลยในประวัติศาสตร์นับหมื่นปีของ Warhammer 40K และนี่ก็คือเรื่องราวของ Purity Seal ครับ